อยู่ที่ Santa Monica Pier นะคะ <laughs> ชื่อนี้คือชื่อโหลมาก เป็นชื่อเดียวที่มีอยู่ตรงนั้น
เย้ อยากขึ้นอัน
ขอขึ้นอันนี้ค่ะ พร้อมไหมคะ ขึ้นไหมคะ
นาตาชากำลังจะเล่นไรค่ะ
โอ้
ไปกินค่ะ ดีแล้ว
โอเค ไปแอบค่ะ ไม่ต้องแอบขนาดนั้นก็ได้ เอาลิปสติกแม่ไป แล้วก็ไปทาปาก แล้วก็ไปโพสท่า
ชิ้นสุดท้ายครับ ก่อนกลับเมืองไทยนะครับ วันนี้สั่งแคลิฟอร์เนียนะครับพอดีป่วย จริง ๆ แล้วอย่างผมอ่ะต้องอันเนี้ยสองชิ้นอย่างน้อย
อันนี้เป็น Prime Rib จาก Original Place เลยนะคะ ก็คือ แอล เอ ชิ้นสุดท้ายก่อนจะกลับเมืองไทยนะคะนี่
สั่งแคลิฟอร์เนียนะครับพอดีป่วย
ไหนดูนะรูปราชาตอนเด็กสิคะ โอ้ย <laughs> ไหน ตอนนี้ ไหนขอดูหน่อย โอ้